สินค้าตัวที่2นะคะพี่น้องคะ สินค้าตัวที่2ที่กุ๊กไก่จะมาแนะนำในการเปิดแพ็กเกจวันนี้นะคะ ตัวนี้กุ๊กไก่ก็นะคะกุ๊กไก่ทำบริษัทโขงชีมูลมาปีนี้ปีที่3เลยนะคะ แล้วใช้สินค้าของบริษัทโขงชีมูลทุกตัวนะคะ จะไม่ใช้เฉพาะตัวที่บริษัทโขงชีมูลไม่มีนะคะ ไปซื้อที่อื่นมาใช้ แต่ทุกตัวที่บริษัทขายนะคะ เราเป็นเจ้าของคนหนึ่งนะคะ เราก็ต้องใช้สินค้าของเราถูกต้องไหมคะ กาแฟสมุนไพรตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะกุ๊กไก่ก็ใช้ดูแลสุขภาพตัวเองมา3 ปีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟสมุนไพรนะคะ เป็นกาแฟ แบบ 3 in 1 นะคะ 1 ถุงใหญ่มี 20 ซองเล็กนะคะ พี่น้องคะเปิดแพ็กเกจในราคา 375 บาทเหมือนกัน 50 PV เป็นแพ็กเกจ Diamond นะคะ รับรายได้ไปนะคะ เดือนละ 750,000 บาทแต่นะคะ ไม่ใช่สมัครปุ๊บแล้วท่านนอนดีดสะดืออยู่นะคะ แล้วรายได้จะเข้าไม่เป็นนะคะ อย่างนั้นเราต้องเข้ามาทำคำว่าธุรกิจนะคะ ธุระก็คือเป็นธุระของเรา แล้วเป็นกิจก็คือกิจการนะคะ ธุรกิจก็คือธุระเราต้องทำธุระให้เป็นกิจการของเรานะคะวันนี้มีภาษาไทยวันละคำด้วยนะคะ ธุรกิจคือเราต้องทำนะคะ เราต้องทำให้เป็นธุระของเราแล้วถึงจะเป็นกิจการของเรานะคะเอาไก่ก็เหมือนกันตอนนี้ก็กำลังทำธุระของตัวเองให้เป็นกิจการ เพราะว่าตัวนี้คือเป็นกิจการของอากุไก่นะคะ ก็ออกมาทำธุระในการบอกต่อแบ่งปันกับพี่น้องหน้าจอทุกๆวันเลย 11 โมงก็เจอกับอากุไก่นะคะเดี๋ยวเรามาพูดสินค้าก่อนนะคะว่าสินค้าตัวนี้นะคะ1ถุงใหญ่มี 20 ซองเล็ก 1 ซองเล็กบรรจุ 15 กรัม ให้พลังงานแคลอรี่แค่ 60 แคลอรี่นะคะพี่น้องคะแล้วมีพืชสมุนไพรที่เป็นพระเอกของเรานะคะ ทั้งหมดมี 13 ตัวแต่ที่เป็นพระเอกโดดเด่นนะคะ เด่นกว่าที่อื่นเพราะที่อื่นเอาไก่ยังไม่เคยเจอว่ากาแฟที่ไหนจะมีตัวเถาวัลย์เปรียงนะคะเถาวัลย์เปรียงเป็นราชาสมุนไพรเลยนะคะ ที่จะดูแลเราตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียวนะคะ ส่วนสำหรับตัวเถาวัลย์เปรียงแล้วนะคะ ไม่ได้มีแต่เถาวัลย์เปรียงนะคะพี่น้องคะยังมีเนื้อตัวกาแฟนะคะ เป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะ พี่น้องคะมีอยู่แค่ 29% เท่านั้นเองนะคะ เอาไก่กินวันละ3ซองก็ไม่ได้บีบรัดหัวใจอะไรนะคะ และที่สำคัญนะคะพี่น้องคะเปิดแพ็กเกจ375 บาทรับกาแฟไปดูแลสุขภาพ1ถุงนะคะ แล้วยังมี PV ให้ 50 PV นะคะ ส่วนนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีนะคะตัวเถาวัลย์เปรียงแล้วนะคะเถาวัลย์เปรียงก็จะช่วยในเรื่องเส้นตึงเส้นยึดนะคะ ตรงนั้นเราใช้คู่นะคะ เราใช้คู่กับตัวน้ำมันเอ็นยืด ก็จะทำให้สุขภาพของท่านเนี่ย work มากๆเลยนะคะ work มากๆเลย2ตัวนี้ขาดกันไม่ได้นะคะ พี่น้องขาเป็นเธอมาเป็นแบบคู่จิ้นกันนะคะ คู่จิ้นหากท่านมี ปัญหาเรื่องสุขภาพเส้นตึงนิ้วล็อกไหล่ติด และท่านได้ดื่มกาแฟตัวนี้ด้วย ซึ่งมีเถาวัลย์เปรียงเป็นส่วนผสม เส้นของท่านนะคะ ก็จะค่อยๆอ่อนตัวลงมาได้อย่างรวดเร็วนะคะสองคู่นะคะคู่จิ้นกันช่วยพลังกันนะคะ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยนะคะ มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง นอกจากมีเถาวัลย์เปรียงแล้วนะคะ พี่น้องคะก็ยังมีนะคะยังมีเห็ดหลินจือแดงนะคะ เห็ดหลินจือแดงถั่งเช่านะคะ พี่น้องคะแล้วตัวนี้เป็นกาแฟ 3 in 1 นะคะ 3 in 1 ก็จะมีครีมเทียมนะคะทำจากครีมถั่วเหลืองนะคะ พี่น้องคะแล้วยังมีสารสกัดจากถั่วขาว ถั่วเหลืองกับถั่วขาวก็เป็นคู่จิ้นกันอีกนะคะ ก็ทำงานคู่กันนะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ ใน ถั่วเหลืองก็จะมีโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ พี่น้องคะแล้วถั่วขาวนะคะ ก็จะนะคะช่วยในเรื่องการเผาผลาญส่วนตัวนี้กาแฟตัวนี้จะไม่มีน้ำตาลและไขมันทรานนะคะ เพราะว่าตัว ครีมถั่วเหลืองไม่มีไขมันทรานอยู่แล้วนะคะ พี่น้องปราศจากไขมันและ ปราศจากน้ำตาลและไขมันทรานนะคะ ส่วนความหวานแบบปลาเล่มปลาเล่มนิดๆหน่อยๆนะคะ พี่น้องใช้สารแทนความหวานคือตัวซูคราโรสนะคะ นิดหน่อยมาให้หวานแค่ปลาเล่มปลาเล่มนะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานแล้วอยากจะกินกาแฟสักแก้วหนึ่งนะคะ ก็สามารถที่จะกินกาแฟตัวนี้ได้เลย ไม่กระทบต่อน้ำตาลในเลือดของท่านนะคะ ก็จะไม่มีผลส่งให้อินซูลินในน้ำตาลในเลือดของท่านสูงขึ้นนะคะ เพราะว่า ตัวซูคราโรสสารแทนความหวานตัวนี้จะไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดของท่านนะคะ ดีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยนะคะ พี่น้องคะไหนจะเป็นตัวเห็ดหลินจือแดงนะคะโกจิเบอรี่นะคะ ตัว ใบแปะกล้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัว L-Carnitine นะคะ ช่วยในเรื่องเผาผลาญด้วยนะคะ คนที่จะดูแลเรื่องน้ำหนักการกระชับสัดส่วนนะคะ ก็ใช้กาแฟตัวนี้นะคะ ดูแลเรื่องน้ำหนักได้เลยผู้ไก่ก็ใช้มานะคะ ตอนแรกนะคะก็คือทำงานประจำอยู่แล้วไก่สูงแค่150เองนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนั้นน้ำหนัก 53 แต่ตอนนี้เหลือ 48 ค่ะ ก็ใช้ตัวนี้กาแฟตัวนี้ดูแลสุขภาพมาโดยตลอดเรากินตัวนี้แล้วนะคะทำให้เราอิ่มทนหินนานนะคะ ไม่กินจุกไม่กินจิกนะคะ ตัวนี้นะคะยังมีตัวเบต้าแคโรทีนด้วยนะคะยังมีเบต้าแคโรทีนแล้วก็ ยังมีตัว ถั่งเช่าบอกไปแล้วเนาะหลินจือแดง แล้วก็ตัวเถาวัลย์เปรียงใบแปะกล้วยนะคะใบแปะกล้วยสารสกัดจากใบแปะกล้วย แล้วก็ตัว โกจิเบอรี่นะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เป็นสมุนไพรที่อยู่ในกาแฟตัวนี้นะคะ จะอยู่ในอัตราส่วนเหมาะที่เหมาะสมกับร่างกายของเรารับได้นะคะ พี่น้องคะนะคะ เพราะว่าบิ๊กบอสของเรามีความรู้เรื่องด้านสมุนไพรก็ควบคุมการดูควบคุมดูแลในอัตราส่วนในสูตรการผลิตตัวนี้ด้วยตัวเองนะคะ ไว้วางใจได้ว่าไม่มีอะไรมากเกินไป ไม่มีอะไรน้อยเกินไป น้อยเกินไปก็ไม่เห็นผลมากเกินไปก็เป็นภาระของร่างกายที่จะทำการขับออกมาจากร่างกายอีกนะคะ พี่น้องค่ะ ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ พี่น้องค่ะราคานะคะ ก็น่ารักเหลือเกินแค่เปิดแพ็กเกจ375 บาท ก็นะคะ เอากาแฟไปดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนนะคะท่านก็ได้ธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟไปอีก1แฟรนไชส์นะคะพี่น้องคะราคาข้างถุง590หากท่านไม่เปิดแพ็กเกจนะคะเราก็จำเป็นจะต้องขายราคาข้างถุง590 บาทนะคะพี่น้องคะ590 บาทแล้วไก่ส่งให้จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีๆเลย นะคะสินค้าตัวที่2ที่สามารถเข้ามาเปิดแพ็กเกจกับพวกเราได้ก็คือตัวกาแฟตัวแรกคือตัวน้ำมันเอ็นยืดตัวที่2คือตัวกาแฟนะคะกาแฟสมุนไพรอย่างที่บอกแล้วนะคะสวยใสจากภายในสู่ภายนอกนะคะพี่น้องคะกินแล้วท่านจะสวยกว่าเก่าสาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยใสกว่าเดิม สำหรับกาแฟ KCM สินค้าจบไปแล้ว2ตัว